ก็ไปหยอดตู้
มาแล้ว เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่
ใหญ่มาก
เลี้ยงหลายตัว
โอ้ยจะกัดไหมอ่ะ คุณจะกัดไหมอ่ะไม่กล้า
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
ไม่กล้าคุณให้ก่อน
ให้เลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลยคุณเลี้ยงไปเลย
ใครได้แล้วกลับออกไปก่อนนะเดี๋ยวให้คนที่ยังไม่ได้ก่อน ใครเข้าแถวใหม่ก็จะได้นะ
ตามตามตาม เดี๋ยวก่อนแล้ว
ใจเย็นใจเย็นอย่าแย่งอย่าแย่ง อย่าแย่งกันไม่เอาไม่เอาอย่าแย่งได้แล้วไปได้แล้วไป ได้แล้วไปสิให้คนอื่นเขามั่ง ให้คนอื่นเขามั่งตัวเล็กไม่ได้เลย ตัวใหญ่จะแย่ง <laughs> ตัวใหญ่แย่งได้อะตัวเล็กไม่ได้อะ ให้ตัวเล็กเขาบ้าง ตัวเล็กไม่ได้เลย นี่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  หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> มองหน้าคุณดูเขามองเนี่ยเหมือนเขางอน <laughs> งอนเหรอ